สวัสดีพี่น้องครับ แต่งหน้าแต่งตัวแล้วนะครับ เตรียมขึ้นโชว์วันนี้ แสงอีสาน นกน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แต่ละคนแต่งหน้าแต่งตัวแล้วนะครับ แม่พญา เป็นตั้งใจแน่พี่น้อง เสื้อผ้าหน้าผมนะครับ ปันปันกำลังกัน ถ่ายรูปอยู่พี่น้อง วันนี้ช่างแต่งหน้ากับเก็บภาพด้วยนะครับ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาให้ เบื้องหลังอันนี้พี่สู่สายใยกำลังแต่งหน้า อันนี้แม่พญาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนี่หมายถึงหลับแล้ว <laughs> รับเรียบร้อย
สาธุเด้อขอถึงเลขเด้อวันนี้สาธุเด้อ
เฮ้ย มักเว้าคืออันเพิ่นเป็นศาลเดี๋ยวบ่แม่นเว้าไปทั่วบ่แม่นศาลเด้นี่
อ้าว สาธุเด้อขอถึงเลขเด้อแม่เอ้ยวันนี้
นางเอกหมอลำสมัยเก่าน่ะแหม
เนาะเราคืออีหลีไปหน้าเราหายไหม
เว้ย เว้าบาปหลาย
เรางามเด้อ
อุ๊ยแต่ว่าหน้าคืออั่น
หน้าเราเป๊ะ
นักร้องผู้ใดวะ เอียงข้างมาให้ดูแม่เอียงห่างไปทางนั้นน่ะ บ่กัดบ่กัดหันหน้าไปทางนั้น บ่ได้เว้าใส่เอียงข้าง
ว่านี่เลย
เอาคอยบ่ได้ว่าเด้เขาอยู่ซื่อๆอยู่หันไปแม่ยาย
เอาตะกี้นักร้องหมอลำเขาก็แต่งจั่งซี้เนาะ
แม่น
ใช่เข้าคอนเซปต์มาก
คือไผก่อน
เข้าคอนเซปต์แรง
แล้วคือไผก่อนบอกแม่ดูเอียงขาไปดูหันขาไปดูนิดนึง
หมอลำสมัยเก่า คุณนักร้องผู้ใดน้อหันหน้าไปนิดหนึ่ง นักร้อง
อีนั่น
ผู้ใด
ที่ได้บ่
บ่เอิ้นบ่อีล่ะเนาะก็แม่พู้นล่ะระดับแม่
เออแม่โอ้รุ่นแม่บ่
เออรุ่นแม่พู้นล่ะ
อย่ามาวิพากษ์วิจารณ์เศร้าเลยโอ๊ยชวนเลยได้บ่ได้ดิ
เบิ่งเห็นมุมหนึ่งก็คือพี่เจี๊ยบ ฐิติมาอยู่เดะ
เออคืออยู่
แม่เจี๊ยบ
รัตนศิลป์
แม่น
ปาดพี่อีก
ฮะ
ปาดพี่อีก
นี่ก็
ปาดพี่อีก
อ่ะกับคือคล้ายๆ เพราะส่งผมมาแต่ทางนั้นเนาะ
เอาอีก7 นาทีเราก็ไปแล้วตอนนี้
เอากับเพลงโชว์ก่อนดิเพลงโชว์กับดาดาเบดีบี
เอาบาร์บีกับเรานี่เด้
เออกันไปสมุดเจ้าเนาะให้บ่ได้ลง
บ่ได้ขึ้น
บ่
เอาก็บอกเจ้า
บ่ก็บ่เอาผู้เฒ่า
ฉันบ่ซ้อมผู้เดียวฉันก็ได้
ป่ะๆ รอบดึกเปลี่ยนชุดพี่น้องนะครับบัดนี้ แต่งหน้าแต่งตาเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันข้างหลังเป็นจั่งใดเนี่ย
ไป
ป๊าดเฮ็ดข้างหลังเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ
ไป
แต่งหน้าแล้วไป
แต่ไม่นี่ล่ะ
อันนี้ ปันปันกำลัง มาชุดนี้บ่เพลง
ฮะ
อันมุกดาหารเพลงนี้บ่
บ่บ่ได้ใส่ชุดสีเหลืองปานนั้น
ชุดนี้คือแท้ น่าจะชุดนี้เด้
ก็ตั้งใจไว้ชุดนี้ล่ะ
ป๊าดพี่น้อง แต่งหน้าสวยมากๆจริงๆครับมื้อนี้ เปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์นะครับปัน มื้อนี้ช่างเพิ่นมาแต่ง ป๊าดกินข้าวรอบแลง สวัสดี
สวัสดีครับ
อีพ่อร้อยนะครับ
ครับพ่อแหลมครับ
บ่นี่พ่อร้อย
พ่อร้อยครับ
คุณพ่อแหลม
พ่อแหลม
กำลังกินข้าวพ่อชาลีสวัสดีครับพี่พ่อกินข้าวรอบเดึกเนาะ
ข้าวรอบเดึก
ลงห่านมา
กำลังเป็นเบาก
ำลังเป็นบ่าวบ่พ่อ
สาวมากพอดี
อ๋อ
สาวมากพอดี
ห้วย
ไปพ่อต้องไปใกล้ๆได้ไหมพ่อต้องไปใกล้ๆเออ นั่นน่ะ
พ่อแหลมกินข้าวจ้ำแจ่วกับอีพ่อชาลีพะนะ
นึ่งปลา
โลหนึ่งปลากับแจ่ว รอบเดึกรอบเดึกพี่น้อง ในครัวมีหยังกินหิวข้าวเด้เนี่ย ข้อยก็หิวข้าวอยู่เด้นี่ อิหยังก็ไปรีกินผู้เดียว หิวข้าวนี่ หิวข้าวอยู่เด้ก็รีกินผู้เดียวได้หยังโอ้ย ของแซ่บของนัวสิบ่ว่าหยังดอกบักแตงมื้อนี้เว้ย
บ่มีแนวกินนะ
นี่ว่าแตงสังหารสาวนี่
ฮะ
แตงสังหารสาวนี่บ่ หน่วยนี่ที่สังหาร
บ่ใหญ่กว่านี้อยู่
โอ้ย ตาหน่ายเนาะคนแตง บรรยากาศเบื้องหลังครับ ไปเบิ่งครัวก่อนพี่น้อง มีหยังกินไอ้เวียด พ่อก็หิวข้าวอยู่เด้
ว่าสิตำบักแตง
ตำบักแตงดิ
กินกับอัน
นี่
ปลาเผา
ปลาก็ได้ปลาเผา
ปลาเผากินบ่เบิด
ว้า โอ้ย เดี๋ยวแกงหน่อไม้ อันแกงเห็ด สดจะค่ำก่อนนะ หิวข้าวอยู่นะ มีแนวกินอยู่เด้ มีแนวกินอยู่ ไอ้เคมีแนวกินอยู่เด้ มันมีแนวกินอยู่นี่อยู่ กินข้าว มันมีแนวกินอยู่ ผู้เฒ่ากำลังกินข้าวพี่น้อง พ่อสาลีพ่อแหลมมันพ้อกัน น้อง มมส มาซอย ไปหากินข้าวพี่น้องบัดนี้เฮา หิวข้าวอยู่เด้อ ตักข้าวพี่น้อง กินข้าวรอบเดิกนำกันครับ เอาผู้ใดก็ไปลี้กินอิหยังอยู่ผู้เดียวนั่นน่ะ ไปลี้กินอิหยังเนาะผู้เดียวทั้งหมดเนาะ คือหลีกินข้าวสองคนก็เป็นญาติหมู่กินนำผู้ใดบุ
อ๋อทางนี้เนาะ เป็นอะไร จะทำอะไร
หิวข้าวรอบดึกซันเดย์
พี่น้องไปเอกหิวเข่า
กินไม่เยอะหรอกกินนิดนึง
โอ้เออ
พอได้
ว่าไรยังเต็มถ้วยนะ
ขึ้นล่องมาสิพุ่งเฮ็ดโอโยอยู่บ่ได้เด้
คือบอกเคยเห็นการใช้แกงหนางามปานนี้
มีคนแต่งให้เนาะ ปาด อุ๊ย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 
ผู้ใดแต่งให้
ผู้ใดแต่งหน้าให้ก็รอแท้
ไปจะบอกว่าจำไว้ว่าน้องคนนี้เขาแต่งหน้าสวยแล้วให้เขา
ใช่ใช่ใช่ช่างไหมเป็นช่างไหมหรือว่าแดนเซอร์
น้องแดนเซอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องแดนเซอร์ใช่ไหม
อุ้ยขึ้นในรูปเลยคือจังรูปเจ้าโพดเลย หน้าขึ้นในรูปเลย
ขอบคุณมากครับ
ตอนไหนตอนเราอยู่โรงพยาบาล
ไม่ต้องขอบคุณแบบภาษาเกาหลี
อ๋อขอบคุณมากครับ พูดไทยไม่ค่อยชัด
อะไรนะ อะไรนะ
ขอบคุณมากครับ
พูดไทยไม่ค่อยชัดพูดไทย
ไทยไม่ค่อยชัด
อยู่มาจากเกาหลี ให้ อายิโนโมโตะ
ตอนนี้หิวข้าวมาก
ตำฮงไซปาก
ตอนนี้กำลังจะกินอาหารญี่ปุ่น
ไกโนโมโตะ อ๋อ
ตำแตง
ว้าย
เอาแต่งหน้าสวยจริงวันนี้แต่งหน้าสวยพี่น้อง
หล่อมากนะครับการใจ
จริงๆ จำไปเด้อน้องคนไหนแต่งให้แต่งให้ใหม่ตลอดเลย
สองรอบสองงานแล้ว
สองรอบแล้วนะ
เพิ่นบอกว่าสิไปแต่งน้ำอยู่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
คอยบ่ได้ว่า
เอาเขาบอกอะไรมา
ไม่เราไปแต่งหน้าไม่ได้ว่ามันงามไม่ว่าอยากแต่งมันใสจริงๆโดนไฟแล้วมันใสมากดู
ใส่ หัว
รอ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 
ใจดีๆมันเนียนแหมมันไม่เหลืองเหมือนเมื่อก่อนเนาะ
แต่ก่อนมันโปะรองพื้นไงมันเยอะ
ไม่ใช่
อันเดี๋ยวจะบอกให้ฟังสมัยแต่กี้นี่ใส่รองพื้นคัก ใส่หน่อยญาติเจ้าของบ่ขาวแหม
บุยใส่ดูว่ามันเกียกตมมากคือตอนมุดเต้นเฮ้านะแม่
เออ
เออ
ว่าอันนี้
อันนี้หล่อจริงนะครับ
เออ
เราเห็น
ล่าคลิปให้คอยแน่สันบ๊ายบายเนี่ย
เอา สวัสดีครับพี่น้อง
เอาขึ้นมาไว้
สำหรับ
บ๊ายบายบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าแมนแมนแมนครับมีแนวกินอยู่สะดอก
พอกันคลิปหน้าของโบวัชระ
ปักแดงสังหารสาว
บ่แนวกินมันมีอยู่หมายถึงว่า แกงหน่อไม้อันแกงเผ็ดหน่อไม้แม่แกงเผ็ดหน่อไม้แล้วก็นี่พ่อแหลมกำลังตักเดี๋ยวให้น้องเพิ่นตักก่อนก็ได้
คนไก่หิวเขารอบเด็กพี่น้อง ว่านบอกให้ไปพักบอกไปนอนพักหิวน้ำได้หลาย
ผู้ใดนี่
ปล่อยผู้ใดดอก
กล้วยอันแม่ ลุงนภาพ่อ เอาพ่อแหลมนี่ เอาได้กินรอดพ่อจักหน่วยกินน้ำเขาบ่ ว่าได้สุกคักซ้ำกล้วยก็ได้
พอดีแล้วนะ
ในอยู่ตลาดโกสุม
พอดีพอดี
พ่อแหลมเห็นกล้วยบ่ได้ เตรียมลั่นหลังจากเสียงอีสานจบก็เป็นคิวของสาวหน่อยครับพี่น้อง คิวของสาวหน่อยเฮาหลังจากจบเสียงอีสาน
อันนี้ก็กำลังถ่ายเหมือนกันนะคะ
ถ่ายกันเองเฮา
ถ่ายกันเองพี่น้องล่าสุด
รถเมล์รถจก
ถ่ายกันเอง
คือเหลื่อมในชุดแม่
จ้ามันเหลี่ยมดีบ่มันเป็นงูเหลี่ยมหิมหมา
โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่ล่ะ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่แค่ยังนี่
สวัสดีครับพี่น้องขออนุญาตไทยคนรอคนสวย
เอาพี่น้องเสร็จแล้วลำล่าสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปพบปะกับจองไอเข็มจองรถเมล์จะได้เตรียมตัวขึ้นรันคอนเสิร์ตเนาะ ของ ว่าในใส่แล้วอยู่ ชุดขาวมาอีกแล้วมันนี้ เตรียมขึ้นคอนเสิร์ตอัน นกน้อยเพชรบ้านแพงต่อนะครับ นกน้อยเสร็จแล้วก็เป็นเพชรบ้านแพงนะครับ มวลมวลเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกบาททุกใบหัวใจทุกดวงด้วยนะครับที่สนับสนุนกลุ่มปีทุกเฮามาตลอด ลำลาไปก่อนคลิปนี้พี่น้องขอบคุณครับ